อะไรวะอ๋อไม่เอามาละมา โอเคนะกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะวันนี้ก็พบผมเมฆอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราอยู่กับ roghoul อีกแล้ว ใช่ฮะ วันนี้ เรา จะมา เปลี่ยนหาง ใช่เป็นโนโล เพราะว่า มัน ไม่มีใคร ตอบสักทีนะฮะ ว่า อยากได้หางอะไรแล้วก็จะ ตามใจฉัน แล้วก็ เอาอะไรออกดีวะ เอาเอโตออกแล้วกัน โนโรโนโรนี่โนโร โอเค มาดูจะเตะแหละ อ๋อใช่ roghoul อัปเดต ไอ อันนี้นะฮะ เลือด ระบบเลือดไอ เนี่ย เดี๋ยวมัน F กระโดดปะใช่ไหม เดี๋ยวนะ มี skill กระโดดปะเนี่ย นี่ F กระโดด F กระโดดใช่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  ตีมา ฟันเข้าเนี่ยเข้า เนี่ยมันก็เป็นตรงนี้นะฮะ เลือดอยู่ตรงนี้ ก็ซื้อแล้ว รอรีวิว ก็สำหรับคลิปนี้มานิดเดียว ก็ขอจบคลิปนี้อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับก็ ใครมีเมตตาก็ฝาก donate ทาง True Money Wallet ใต้ คลิปด้วยเนี่ยไอตรง description นะ คำอธิบายที่ ใต้คลิป นะ ใครมีเมตตาก็ให้ก็ได้นะ10 บาท 20 บาท โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปนี้จริงๆไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เปิดกล้องก็กล้องเสียนะฮะเป็นไรไม่รู้ เนี่ย กล้องขาวเลย เยี่ยมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ